คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณอายุ 80 ปีคุณอาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปถึงครึ่งหนึ่งจากตอนที่คุณยังหนุ่มสาว นี่เป็นความจริงที่น่าตกใจ ซึ่งส่งผลกระทบกับผู้สูงอายุหลายล้านคน โดยที่พวกเขามักจะไม่สังเกตเห็นแต่นี่คือข่าวดี การเสื่อมถอยของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ผู้สูงอายุบางคนในช่วงอายุ 70 และ 80 ยังคงรักษาความแข็งแรงและความมีชีวิตชีวาของคนที่อายุน้อยกว่าพวกเขาหลายสิบปีความลับของพวกเขาคืออะไร ข่าวดีคือพฤติกรรมที่พวกเขาปฏิบัตินั้นอยู่ในมือคุณเช่นกัน ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผย 7 พฤติกรรมที่ทรงพลังที่สามารถช่วยให้คุณรักษามวลกล้ามเนื้อ และรักษาความเป็นอิสระเมื่อคุณมีอายุเรามาดูวิธีการที่ได้รับการยืนยันจากวิทยาศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการที่คุณมีอายุไปตลอดชีวิต หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิก กรุณากดสมัครและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อเราแก่ตัวลงเรามักได้ยินว่าอาการสูญเสียกล้ามเนื้อเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไปความแข็งแรงของเราจะลดลง และเราจะกลายเป็นคนอ่อนแอลงความคิดนี้ได้รับการยืนยันจากสถิติที่บอกว่าผู้สูงอายุจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและการทำงานของกล้ามเนื้อตามวัยแต่หากเราบอกคุณว่านี่ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ หากเราบอกคุณว่าถึงแม้สถิติจะพูดอย่างนั้นแต่ผู้สูงอายุหลายคนยังคงรักษาระดับความแข็งแรงที่เทียบเท่ากับคนที่อายุน้อยกว่าพวกเขาหลายปี งานวิจัยที่สำคัญจากวารสารศิรวิทยาได้พิสูจน์แล้วว่าการสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงไม่ได้เป็นผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จากการแก่ตัวของร่างกายมีผู้สูงอายุในช่วงอายุ 70 80 และมากกว่านั้นที่ยังคงมีความแข็งแรงการทำงานของกล้ามเนื้อและแม้กระทั่งรูปลักษณ์ทางกายภาพที่เหมือนกับคนที่อายุน้อยกว่าพวกเขาทำได้อย่างไร ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยความลับที่จะช่วยให้คุณรักษาและปรับปรุงสุขภาพกล้ามเนื้อเมื่อคุณแก่ตัวลงเราจะเปิดเผยว่าทำไมผู้สูงอายุส่วนใหญ่แม้หลายคนในช่วงอายุ 80 ยังพลาดพฤติกรรมสำคัญที่สามารถช่วยชะลอหรือแม้กระทั่งย้อนกลับการสูญเสียกล้ามเนื้อได้ตกใจไหมที่ 93% ของผู้สูงอายุไม่รู้จักการปฏิบัติที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเหล่านี้และหลายๆแพทย์ก็ไม่เคยพูดถึงพวกเขาในระหว่างการตรวจร่างกายประจำปีอย่างไรก็ตามสถาบันอย่างเมโอคลินิก และ Harvard Medical School ได้ทำการวิจัยที่เผยให้เห็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ที่สามารถช่วยให้คุณฟื้นฟูกล้ามเนื้อและรักษาความแข็งแรงของคุณไปจนถึงช่วงเวลาทองของชีวิต เราจะเจาะลึกพฤติกรรมที่ทรงพลังเหล่านี้และแสดงให้คุณเห็นว่ามันสามารถทำงานให้คุณได้อย่างไรถึงเวลาที่จะท้าทายความเชื่อดั้งเดิมที่ว่าการมีอายุมากขึ้น ต้องพากันมาพร้อมกับความอ่อนแอและการเสื่อมถอยด้วยความรู้ที่ถูกต้องคุณสามารถยอมรับกระบวนการชราและยังคงแข็งแรงไปอีกหลายปีมาเรียนรู้พฤติกรรมที่สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้เหล่านี้ด้วยกันและมาควบคุมสุขภาพกล้ามเนื้อของคุณตั้งแต่วันนี้ 1. ฮอร์เมติกสเตรส ปริศนาของความแข็งแรง หนึ่งในพฤติกรรมที่มีความขัดแย้งและทรงพลังที่สุด ที่ผู้สูงอายุที่แข็งแรงหลายคนยอมรับคือการฝึกฮอร์เมติกสเตรสซึ่งหมายถึงการสัมผัสกับความเครียดที่ควบคุมได้ในระยะสั้น ซึ่งตรงข้ามกับความเชื่อที่นิยมสามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นหลักการของแนวคิดนี้มีหลักฐานมาจากแนวคิดของฮอร์มิซิสซึ่งเป็นกระบวนการที่การสัมผัสกับสารพิษ หรือความเครียดในปริมาณน้อยเช่นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ จะกระตุ้นกลไกการป้องกันของเซลล์ในร่างกาย ซึ่งช่วยเพิ่มความทนทานและความแข็งแรงของร่างกายในระยะยาว งานวิจัยจาก Buck Institute for Research on Aging ได้ให้หลักฐาน ที่น่าสนใจว่าการสัมผัสกับความเครียด ในระยะสั้นไม่เพียงแต่สามารถรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อได้แต่ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของมันได้ตัวอย่างที่เด่นชัด คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ที่ช่วยปรับปรุงสุขภาพกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำเย็น หรือการใช้ซาวน่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ สามารถกระตุ้นไขมันสีน้ำตาล และกระตุ้นการสร้างไมโตคอนเดรีย ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญสำหรับการป้องกันและการฟื้นฟูกล้ามเนื้อส่งผลให้มีทั้งความแข็งแรงและอายุยืนยาว ตัวอย่างเช่นการนำการสัมผัสกับความเย็นมาใช้ในกิจวัตรประจำวันเช่นการอาบน้ำเย็น 30-60 วินาที หลังจากการอาบน้ำสามารถช่วยสุขภาพกล้ามเนื้อได้อย่างมีนัยสำคัญการฝึกนี้ได้แสดงให้เห็นว่ามันสามารถกระตุ้นโปรตีน heat shock ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อจากการแตกสลายและความเสียหายเช่นเดียวกันการใช้ซาวน่ายังได้รับการเชื่อมโยงกับประโยชน์ที่ช่วยปกป้องกล้ามเนื้อในลักษณะเดียวกัน ซึ่งกระตุ้นให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองในระดับเซลล์ นอกจากความเครียดจากอุณหภูมิแล้ว การอดอาหารเป็นช่วงๆก็ได้รับความนิยมในหมู่ผู้สูงอายุที่ต้องการเสริมสุขภาพโดยรวมการจำกัดการบริโภคอาหารในช่วงเวลาสั้นๆทุกวันสามารถช่วยเพิ่มกิจกรรมของไมโตคอนเดรียในกล้ามเนื้อได้ถึง 10% ภายในเวลาเพียง 12 สัปดาห์ความเครียดจากการอดอาหารแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยสุขภาพกล้ามเนื้อเท่านั้นแต่ยังช่วยให้การทำงานของเมตาบอลิซึมดีขึ้นและยืดอายุยืนยาวขึ้นปัจจัยฮอร์เมติกเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการรักษาการทำงานและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อไปจนถึงวัยชราทำให้ผู้สูงอายุสามารถ ใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรงและเป็นอิสระ 2. การจัดการโปรตีน การกระจายการรับประทานโปรตีนเพื่อประโยชน์สูงสุด เมื่อผู้สูงอายุมีอายุมากขึ้น ความสำคัญของโปรตีนในการรักษามวลกล้ามเนื้อจะชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ จะได้รับคำแนะนำให้รับประทานโปรตีนในปริมาณมากเพียง1หรือ2มื้อในแต่ละวันแต่การวิจัยกลับพบว่าการกระจายการรับประทานโปรตีนไปตามมื้ออาหารต่างๆอาจมีประสิทธิภาพมากกว่าสำหรับการรักษาและการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเพราะเมื่อเราอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อจะมีประสิทธิภาพน้อยลงในการใช้โปรตีนซึ่งเป็นภาวะที่เรียกว่า anabolic resistance หรือภาวะต้านทานการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อแก้ไขปัญหานี้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้รับประทานโปรตีนคุณภาพ พอสูงประมาณ 25-30 กรัมในแต่ละมื้อเพื่อเพิ่มการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อ และทำให้ร่างกายสามารถใช้ประโยชน์จากสารอาหารที่ได้รับได้ดีที่สุด การศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Journal of Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่กระจายการรับประทานโปรตีนไปตามมื้ออาหารทั้ง 3 มื้อมีการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อมากกว่าผู้ที่รับประทานโปรตีนทั้งหมด ในมื้อเดียวถึง 25% การวิจัยนี้เน้นถึงความสำคัญของการไม่เพียงแค่จำนวนโปรตีนที่รับประทานแต่ยังรวมถึงเวลาที่รับประทานด้วยการกระจายโปรตีนไปตลอดทั้งวันทำให้ผู้สูงอายุสามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ และช่วยฟื้นฟู หลังจากการออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้น เพื่อทำตามวิธีนี้ผู้สูงอายุอาจพิจารณาการเปลี่ยนตัวเลือกอาหารเช้าทั่วไป เช่นซีเรียลหรือขนมปังปิ้ง ให้เป็นทางเลือกที่มีโปรตีนสูงเช่นไข่ โยเกิร์ตกรีกหรือสมูทตี้โปรตีน ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดีในการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยสารอาหารที่มีคุณภาพนอกจากนี้การเสริมด้วยเนื้อสัตว์ที่ไม่มัน ปลาหรือแหล่งโปรตีนจากพืชเช่นถั่วเลนทิล ถั่วเขียวและเต้าหู้ในมื้อกลางวันและมื้อเย็นจะช่วยให้การสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้ออยู่ในระดับที่เหมาะสม การปรับเวลาการรับประทานโปรตีนเป็นวิธีง่ายๆที่ผู้สูงอายุสามารถทำเพื่อปรับปรุงสุขภาพกล้ามเนื้อ และการฟื้นฟู หลังจากนี้แทนที่จะพึ่งพามื้อใหญ่เพียงมื้อเดียวการกระจายโปรตีนไปตลอดทั้งวันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับภาวะ anabolic resistance และทำให้กล้ามเนื้อยังคงแข็งแรงและทำงานได้ดีในช่วงวัยสูงอายุ หากคุณยังคงรับชมวิดีโอนี้และพบว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน 3. การเสริมวิตามินดี กุญแจสำคัญในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อ วิตามินดีหรือที่มักถูกเรียกว่า วิตามินกล้ามเนื้อ เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงแต่มีผู้สูงอายุมากกว่า 80% ที่ขาดวิตามินดีในสารอาหารสำคัญนี้การขาดวิตามินดีอาจมีผลกระทบที่ร้ายแรงอ่อนเนื่องจากระดับวิตามินดีที่ต่ำจะสัมพันธ์โดยตรงกับความอ่อนแอของกล้ามเนื้อ เวลาตอบสนองที่ช้าลง และความเสี่ยงที่สูงขึ้นในการหกล้ม ซึ่งเป็นปัญหาหลักสำหรับผู้สูงอายุงานวิจัย จากมหาวิทยาลัยฮาวาดาพบว่าผู้สูงอายุที่มีระดับวิตามินดีที่เหมาะสม มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากกว่าผู้ที่ขาดวิตามินดี ถึง 25% ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของวิตามินนี้ในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อโดยรวม แม้ว่าวิตามินดีจะเป็นที่รู้จักดีในบทบาทของการสนับสนุนสุขภาพกระดูก แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการทำงานของกล้ามเนื้อ โดยการกระตุ้นยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อ ซึ่งหมายความว่าวิตามินดีไม่เพียงแต่สนับสนุนโครงสร้างของกระดูกแต่ยังช่วยในการสร้างและรักษามวลกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความแข็งแรง ความคล่องตัว และความเป็นอิสระเมื่อเราอายุมากขึ้น ระดับวิตามินดีที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุคือมากกว่า 40 นาโนกรัม ต่อมิลลิลิตร ซึ่งช่วยให้มั่นใจว่ากล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรง อย่างไรก็ตามเมื่อเราอายุมากขึ้นความสามารถในการผลิตวิตามินดีจากแสงแดด จะลดลงทำให้ยากที่จะรักษาระดับวิตามินดีได้ตามธรรมชาติสำหรับผู้สูงอายุหลายคนการเสริมวิตามินดีจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้ได้ระดับที่แนะนำผู้สูงอายุส่วนใหญ่ต้องการวิตามินดีระหว่าง 2,000 ถึง 4,000 หน่วยสากลในอยู่ต่อวันเพื่อให้ได้ระดับที่เหมาะสมแม้ว่าจะมีอาหารเช่นปลาไขมันสูงไข่แดง และผลิตภัณฑ์จากนมที่เสริมวิตามินดีสามารถช่วยเพิ่มการรับประทานวิตามินดีได้แต่มันชัดเจนว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะต้องพึ่งพาการเสริมวิตามินเพื่อให้ได้รับ วิตามินดีที่เพียงพอ เนื่องจากบทบาทที่สำคัญของวิตามินดีในการรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการเสริมวิตามินดี จึงเป็นเครื่องมือที่ง่ายและทรงพลังที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุรักษาสุขภาพกายของตนและลดความเสี่ยงในการหกล้มโดยการมั่นใจว่า รับประทานวิตามินดีอย่างเพียงพอผู้สูงอายุสามารถรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อปรับปรุงสมดุลและเพิ่มคุณภาพชีวิตโดยรวมได้ 4. การจัดการการอักเสบศัตรูเงียบ การอักเสบเรื้อรังในระดับต่ำซึ่งมักเรียกว่าอักเสบชราเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้กล้ามเนื้อสูญเสียเมื่อเราอายุมากขึ้นการอักเสบ เร่งกระบวนการสลายกล้ามเนื้อและลดความสามารถตามธรรมชาติของร่างกายในการซ่อมแซมตัวเองนี่เป็นปัญหาที่น่ากังวลเพราะมวลกล้ามเนื้อจะลดลงตามอายุอยู่แล้ว แต่การอักเสบเรื้อรังจะทำให้กระบวนการนี้เกิดขึ้นเร็วขึ้นโดยที่หลายคนที่ยังคงแข็งแรงจนถึงวัย 80 ปลายๆหรือที่มักถูกเรียกว่าผู้สูงอายุที่แข็งแกร่งเกินวัยจะมีคุณสมบัติร่วมกันคือการจัดการการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยทัฟพบว่าผู้สูงอายุที่มีระดับการอักเสบต่ำกว่ามีการสูญเสียกล้ามเนื้อที่ช้ากว่าผู้ที่มีระดับการอักเสบสูง การค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่าการจัดการกับการอักเสบอาจเป็นกลยุทธ์สำคัญในการรักษามวลกล้ามเนื้อ และการทำงานของกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้น แม้ว่าการอักเสบจะเป็นการตอบสนองตามธรรมชาติของร่างกายต่อการบาดเจ็บหรือการติดเชื้อแต่เมื่อมันกลายเป็นเรื้อรังและคงอยู่อย่างต่อเนื่องในระดับต่ำมันจะกลายเป็นภัยเงียบต่อสุขภาพของกล้ามเนื้อ โชคดีที่การจัดการการอักเสบไม่จำเป็นต้องซับซ้อนวิธีการใช้ชีวิตที่ง่ายๆก็สามารถทำให้เกิดความแตกต่างได้หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือการนอนหลับบ่ให้เพียงพอการนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกระบวนการรักษาและซ่อมแซมร่างกาย และการนอนหลับไม่เพียงพอได้แสดงให้เห็นว่าเพิ่มระดับการอักเสบนอกจากนี้การรักษาสุขภาพลำไส้ที่ดีมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการอักเสบอาหารที่สมดุลและอุดมไปด้วยสารต้านการอักเสบก็สามารถช่วยลดการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่พบในปลาที่มีไขมัน เช่นปลาแซลมอนและแหล่งจากพืชหย่อ หางเมล็ดแฟลกมีประสิทธิภาพในการลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ และสนับสนุนความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อาหารต้านการอักเสบที่มีประสิทธิภาพอื่นๆ ได้แก่ขมิ้น ซึ่งมีสารเคอร์คูมิน และผลไม้ที่อุดมไปด้วยพอลิฟีนอล เช่นเบอร์รี่ ซึ่งสามารถช่วยลดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันและการอักเสบในร่างกายด้วยการนำวิธีเหล่านี้มาใช้การนอนหลับให้เพียงพอการดูแลสุขภาพลำไส้และการบริโภคอาหารต้านการอักเสบ ผู้สูงอายุสามารถจัดการการอักเสบได้ดีขึ้นปกป้องกล้ามเนื้อ และรักษาความแข็งแรงได้อย่างยาวนานในช่วงปีสุดท้ายของชีวิตวิธีการที่ง่ายแต่มีประสิทธิภาพนี้สามารถช่วยชะลอกระบวนการชราและทำให้กล้ามเนื้อยังคงแข็งแกร่ง ยืดหยุ่นและทำงานได้ดี 5. การเสริมแมกนีเซียมและสารอาหารไมโคร แมกนีเซียมซึ่งมักถูกเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์ที่ถูกลืม มีบทบาทสำคัญในการทำงานและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแต่กลับมักถูกมองข้ามในการพูดถึงการรับประทานสารอาหาร การศึกษาจากวารสารการโภชนาการคลินิกของอเมริกาเผยว่าผู้สูงอายุที่มีระดับแมกนีเซียมที่เพียงพอแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงของมือที่มากกว่าผู้ที่มีระดับแมกนีเซียมต่ำถึง 30% และมีประสิทธิภาพทางกายภาพที่สูงขึ้น สิ่งนี้มีความสำคัญเพราะความแข็งแรงของมือเป็นตัวบ่งชี้สำคัญของสุขภาพกล้ามเนื้อโดยรวม และประสิทธิภาพทางกายภาพแมกนีเซียมมีส่วนช่วยในการเกิดปฏิกิริยาของเอนไซม์มากกว่า 300 ประการในร่างกายหลาย ๆ อย่างมีความจำเป็นสำหรับการหดตัวของกล้ามเนื้อการผลิตพลังงานและการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ที่น่าสนใจคือผู้สูงอายุที่แข็งแรงจนถึงวัย 80 ปลาย ๆ หรือที่เรียกว่าซูเปอร์เจอร์มักให้ความสำคัญกับการบริโภคแมกนีเซียม พวกเขามักบริโภคอาหารที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมเช่นผักใบเขียวเข้มถั่วเมล็ดพืช และแม้กระทั่งช็อกโกแลตดำ ซึ่งเป็นแหล่งที่ดีของแร่ธาตุนี้อย่างไรก็ตาม เมื่อเราอายุมากขึ้น ความสามารถของร่างกายในการดูดซึมแมกนีเซียมอาจลดลง ซึ่งเป็นเหตุผลที่การเสริมแมกนีเซียมอาจเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการรับประกันการรับแมกนีเซียมที่เหมาะสมฟอร์มของแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้ดีเช่นแมกนีเซียมไกลซิเนต หรือแมกนีเซียมทรีโอนมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเพราะร่างกายดูดซึมได้ง่าย และทนทานต่อร่างกาย นอกจากแมกนีเซียมแล้วสารอาหารไมโครที่สำคัญอื่นๆ เช่น ซิงค์เซเลเนียม และวิตามิน B12 ก็มีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อซิงค์มีความสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีน ช่วยให้ร่างกายสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อส่วนวิตามิน B12 สนับสนุนการผลิตพลังงานภายในเซลล์กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อสามารถทำงานได้ดีในระหว่างกิจกรรมทางกายผู้สูงอายุที่ให้ความสำคัญในการเสริมสารอาหารเหล่านี้ไม่ว่าจะผ่านอาหาร หรือการเสริมก็สามารถรักษามวลกล้ามเนื้อความแข็งแรง และการทำงานของกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น การมุ่งเน้นไปที่แมกนีเซียมและสารอาหารไมโครอื่นๆ จะช่วยให้ผู้สูงอายุรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อ และความกระปรี้กระเปร่าโดยรวมช่วยให้พวกเขาสามารถดำรงชีวิตอย่างอิสระ และยังคงกระฉับกระเฉงได้ในปีสุดท้ายของชีวิต หากคุณยังคงรับชมวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์ 2 ด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่กับฉัน 6. การเชื่อมต่อระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อ การรักษาการเชื่อมต่อระหว่างสมองและกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง เมื่อเราอายุมากขึ้นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้กล้ามเนื้อเสื่อมสภาพคือการที่การเชื่อมต่อระหว่างกล้ามเนื้อและระบบประสาทอ่อนแรงการสื่อสารที่ลดลงนี้ทำให้กล้ามเนื้อของเราทำงานได้ยากขึ้นและอาจส่งผลให้การสูญเสียความแข็งแรงและการประสานงานเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามงานวิจัยได้แสดงให้เห็นว่ามีวิธีที่มีประสิทธิภาพพอในการรักษาและเพิ่มการเชื่อมต่อเหล่านี้ซึ่งช่วยให้การทำงานของกล้ามเนื้อคงอยู่ได้นานขึ้นแม้ในวัยที่มากขึ้นการทำกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพระบบประสาทและกล้ามเนื้อเช่นไทชิการเต้นรำหรือแม้กระทั่งปิงปัก องสามารถส่งผลดีอย่างมากในการรักษาความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อการออกกำลังกายเหล่านี้ที่ต้องการการประสานงานช่วยกระตุ้นสมองในการใช้ไฟเบอร์กล้ามเนื้อในรูปแบบที่ประสานกันซึ่งทำให้การเชื่อมต่อระหว่างสมองและกล้ามเนื้อแข็งแกร่งขึ้น นอกจากการออกกำลังกายแล้วสารอาหารบางชนิดก็มีบทบาทสำคัญในการปกป้องจุดเชื่อมต่อระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อ จุดที่เซลล์ประสาทเชื่อมต่อกับไฟเบอร์กล้ามเนื้อสารอาหารเช่นกรดอัลฟาไลโปอิก และอะเซทิลแอลคาร์นิทีนเป็นที่รู้จักในด้านความสามารถในการสนับสนุนสุขภาพระบบประสาทและกล้ามเนื้อกรดอัลฟาไลโปอิกเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ในระบบประสาทขณะที่อะเซทิลแอลคาร์นิทีนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของไมโตคอนเดรียซึ่งสนับสนุนการผลิตพลังงานในทั้งกล้ามเนื้อ และระบบประสาทเมื่อรวมกันแล้วสารอาหาร เหล่านี้ช่วยในการปกป้องและรักษาการเปิดใช้งานของกล้ามเนื้อ นอกจากการออกกำลังกายและสารอาหารแล้วการฝึกฝนง่ายๆเช่นการฝึกหายใจลึกๆก็สามารถให้ประโยชน์อย่างมากต่อการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อเทคนิคอย่างการหายใจแบบกล่อง BOX breathing ซึ่งประกอบด้วยการหายใจเข้าค้างไว้ 4 วินาทีการหายใจออกค้างไว้ 4 วินาที และหายใจออก 4 วินาทีสามารถกระตุ้นประสาทเวกัสซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมระบบประสาทพาราซิมพาเทกซึ่งช่วยเพิ่มการประสานงานลดการอักเสบ และสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อ โดยการผสมผสานนิสัยเหล่านี้ลงในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะผ่านกิจกรรมที่กระตุ้นสารอาหารที่เฉพาะเจาะจงหรือการหายใจ ที่มีสติผู้สูงอายุสามารถเพิ่มสุขภาพระบบประสาทและกล้ามเนื้อการรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการประสานงานและคุณภาพชีวิตโดยรวมการฝึกฝนเหล่านี้ไม่เพียงแค่ปกป้องการเชื่อมต่อระหว่างสมองและกล้ามเนื้อเท่านั้นแต่ยังสามารถปรับปรุงสมดุลลดความเสี่ยงในการหกล้มและส่งเสริมการใช้ชีวิตที่กระตือรือร้นและมีอิสระ 7. การฝึกต้านทานนิสัยที่ทรงพลังที่สุดในการต่อต้านการชรา หนึ่งในนิสัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้สูงอายุที่มีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งแตกต่างจากคนทั่วไปคือการที่พวกเขามีความมุ่งมั่นในการฝึกต้านทานนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยทัฟได้ระบุว่าการฝึกต้านทานเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการต่อต้านการชราในการรักษามวลกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเมื่อทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปกุญแจสำคัญในการมีประสิทธิภาพอยู่ที่การท้าทายกล้ามเนื้อของคุณอย่างค่อยเป็นค่อยไปด้วยความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้นการรักษารูทีนการออกกำลังกายเดิมๆโดยไม่ท้าทายตัวเองจะทำให้การรักษาหรือเพิ่มฟังก์ชันกล้ามเนื้อเป็นเรื่องยาก ผู้สูงอายุที่มีความแข็งแกร่งยิ่งผู้สูงอายุที่ยังคงความแข็งแกร่งและความมีชีวิตชีวาจนถึงวัย 80 และมากกว่านั้นไม่ได้จำกัดตัวเองแค่การออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นปานกลางเช่นการเดินหรือการว่ายน้ำแทนที่พวกเขาจะรวมการฝึกต้านทานที่มีความเข้มข้นสูงในกิจวัตรการออกกำลังกายของพวกเขาการวิจัยแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่ทำการฝึกต้านทานที่มีความเข้มข้นสูงและท้าทายกล้ามเนื้อของตนจนถึงจุดที่ล้มเหลวจะได้รับการเติบโตของกล้ามเนื้อที่มากกว่าผู้ที่ทำการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นปานกลางในระยะยาวความเข้มข้นของการ ออกกำลังกายมีความสำคัญมากในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อและป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับวัย นอกจากความเข้มข้นแล้วผู้สูงอายุที่มีความแข็งแกร่งยิ่งยังให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานในการออกกำลังกายของพวกเขาการออกกำลังกายเช่นการสควอตการยกน้ำหนักและการดึงดัมเบลใช้กล้ามเนื้อหลายกลุ่มพร้อมกันซึ่งให้การฝึกซ้อมที่ครอบคลุมซึ่งส่งเสริมการเติบโตขององค์กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งและการตอบสนองทางฮอร์โมนที่มากขึ้นการเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพในการสร้างกล้ามเนื้อเท่านั้นแต่ยังช่วยเพิ่มการประสานงานความมั่นคงและสมดุลซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาวิถีชีวิตที่กระตือรือร้นเมื่อ เราอายุมากขึ้น อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของการฝึกต้านทานสำหรับผู้สูงอายุคือการเพิ่มความยากขึ้นทีละน้อยการเพิ่มความยากในการออกกำลังกายเมื่อเวลาผ่านไปผู้สูงอายุที่มีความแข็งแกร่งยิ่งจะติดตามการออกกำลังกายของพวกเขาอย่างละเอียดและท้าทายตัวเองให้ทำมากขึ้นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักจำนวนครั้งหรือความเข้มข้นวิธีการนี้ช่วยสร้างความแข็งแกร่งและมวลกล้ามเนื้อและเมื่อผสมผสานกับการเน้นการออกกำลังกายที่เกี่ยวข้องกับการยกน้ำหนักช้าๆผู้สูงอายุสามารถประสบความสำเร็จในการปรับปรุงมวลกล้ามเนื้อความแข็งแรงและแม้แต่ หารัฐทำงานของสมองได้อย่างมาก โดยการนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในกิจวัตรของพวกเขาผู้สูงอายุสามารถปกป้องสุขภาพกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแกร่งและรักษาความเป็นอิสระได้นานกว่าผู้ที่พึ่งพาการออกกำลังกายที่เบากว่าและไม่ท้าทายการรวมการฝึกต้านทานที่มีความเข้มข้นสูงการเพิ่มความยากขึ้นทีละน้อยและการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานทำให้ผู้สูงอายุที่มีความแข็งแกร่งยิ่งไม่เพียงแค่สร้างกล้ามเนื้อแต่ยังรักษาคุณภาพชีวิตของพวกเขาเมื่ออายุมากขึ้น ตอนนี้เมื่อเราจบวิดีโอนี้ลองคิดดูว่าอะไรที่คุณได้เรียนรู้ไปแล้วบ้างคุณได้ค้นพบพลังของความเงียบไหม รู้ไหมว่า เรามีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนจากการให้ความสำคัญกับตัวเองและปล่อยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไปการฝึกฝนเหล่านี้ไม่ใช่แค่เคล็ดลับมันคือวิธีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสิ้นเชิง ฉันอยากได้ยินความคิดเห็นจากคุณอะไรคือสิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ที่จะเริ่มฝึกฝนในชีวิตขององค์คุณเอง บางทีอาจจะเป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับความเงียบหรือบางทีอาจเป็นการตั้งขอบเขต และให้ความสำคัญกับความสงบของตัวเองไม่ว่าอย่างไรกรุณาคอมเมนต์ด้านล่าง และแชร์ความคิดเห็นของคุณกับเรา หากคุณพบว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์กับคนที่ต้องการได้ยินข้อความนี้และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราสำหรับเนื้อหาดีๆแบบนี้จำไว้ว่าการเดินทางสู่การเป็นเจ้าของตัวเองเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ และวันนี้คุณได้เริ่มต้นหนึ่งในก้าวที่ทรงพลังที่สุดแล้วขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ ในวิดีโอถัดไป